สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะอยู่กับช่อง อิงฟ้าผิงอันวาไรตี้นะคะหลังจากที่เรา ล้างโคลนแล้วนะคะนี่ก็ประมาณนี้เนาะอันนี้มันก็เลอะเป็นแผลแล้วก็เลอะสีอยู่แล้วเนาะ ไม่ไหว เราก็ต้องไปปั่นจักรยานแต่เราจะไม่เข้าสนามเด็กเล่นนะคะเพราะว่าไม่มีเพื่อนเลยแล้วอย่างคนเยอะด้วยนะคะเราก็เลยตัดสินใจง่ายๆโดยไม่เข้าสระค่ะจบข่าวนะคะคือเราไม่ต้องเข้าแล้วค่ะ
นี่ให้ทุกคนดูนี่ก่อน นี่ดู
ไม่ต้องให้ดู
นี่
ดูสิผิงอัน ดูสิคะผิงอันเขาเป็น บ้าบอมากค่ะ ไม่ไหวไม่ไหว เอาล่ะทุเรศมากนี่บ้านคนอื่นเขา บ้าบอจริงๆลูกหม่อนนะยังอยากกินอยู่เลย อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน โอ้ยผิงอันเขาก็ไปนะคะถ้าไม่ตามก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าเขาต้องไปดูผิงอันนะคะเพราะว่าผิงอันเขาจะชอบไม่ดูรถนะคะผิงอันเขาชอบเป็นแบบเนี้ยเราก็เลยต้องไปดู มาแล้วเหรอ มันไม่มีเพื่อนเลย ไม่มีคนเลย ไม่มีคนเลย จริงๆ อันที่มีของจะมาเซอร์ไพรส์อันด้วย ผิงอันอันที่มีของจะมาเซอร์ไพรส์อันด้วย ซึ่งอันที่นั่งทับมันอยู่ ของที่จะมาเซอร์ไพรส์อันอะ เราจะบอกว่ามีของมาเซอร์ไพรส์ผิงอันนะคะ
อะไรนะ
คืออันที่มีของจะมาเซอร์ไพรส์อันอะแป๊บนึงนะเดี๋ยวจี้ขอกลับรถก่อน คือนะคะ เราจะ ไม่ใช่อันที่นั่งทับอยู่ คือนะคะเราก็จะหลอกว่าเรามีเซอร์ไพรส์แต่ความจริงมันก็คือดอกไม้ดอกหนึ่งแล้วเราก็จะบอกว่าเขาที่ให้อันนี้อันจะยอมรักอาร์ตี้อยู่ไหมอะไรแบบนี้นะคะ
นี่ใส่เสื้อสีฟ้านะ
แต่เสื้อฟ้ามันคนไหน
ฟ้า
ไหนอะ
กำลังเดินอยู่กางเกงสีส้ม
ทำไมอะทำไมอะ
หน้าเหมือนสนาม
เอาเถอะ
จริงๆจริงลองดูดิ
ดูพูดแต่ละอย่าง
มึงดูสิ ไม่ถูกปะ
ดูไอเด็กตัวนั้นพูดเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวของขวัญนะที่เดี๋ยวยังต้องไปเอาก่อน
ทำไมอ่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องไอ้นี่ยังไงนะคะเพราะเราก็ไม่
อีกจะไป
อ้าวอันดา
เราเรียกกันหลายรอบเลยอ่ะไม่เห็นนะ
เราไม่เห็นเลยอ่ะนี่นะคะแนะนำเพื่อนนะคะนี่ค่ะทุกคน
อันดาที่จอมซนนะคะ
นี่นะคะอันดาค่ะโอเค
อันดาไปไหนช่องนะคะอะไรนะอันดาไม่มีช่องค่ะ
ใช่ค่ะ
เรามีช่องแต่เราลง
ฮะ
YouTube ไม่เป็น
ลงไม่เป็นแต่มีช่อง
คอมไง ตัดคลิปแล้วก็ตัดต่อแล้วก็ตอนนี้จะไปไหนคะ
ก็ ปั่นจักรยานเล่นค่ะโอ้โหคุณสัมภาษณ์ด้วยสัมภาษณ์หน่อยค่ะอากาศเป็นไงบ้างคะสัมภาษณ์ค่ะ
อากาศดีค่ะ
โอเคค่ะโอเค
แล้วไงแต่คะถามแค่นี้เหรอคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
คุณค่ะคุณไปเล่นบ้านฉันไหมคะดิฉันนะคะบ้านดิฉันนะคะ
พอเธอพิง อ่านพอเถอะ
ไปเล่นด้วยได้ไหมคะ
พิงอานพอเถอะวันนี้จุดประสงค์เราคือออกกำลังกายไม่ใช่หรอ
เราจะต้องไปปั่นจักรยานก่อนแต่ฉันจะให้ไป
ใช่ออกกำลังกายด้วย
อยากให้เธอไปบ้านฉันได้ไหมคะ
ไม่รู้จะได้หรือเปล่าคะนะคะ
ได้จ้ะได้จ้ะตามมาค่ะคุณปู่บอกว่า เรามีเซอร์ไพรส์ทุกคนเราอยากเล่น Among Us อีกอ่ะ
แต่ว่ายูริกับตะวันอะสินี่คือปัญหาแล้วอีกอย่างเราอยากเล่นโรลเลอร์เบลดมากกว่าอีก
ทุกคนมีเกม Among Us ไหมอ่ะ
รู้แต่ว่าฉันอยากเล่นโรลเลอร์เบลดมากกว่าอีกอะอีกอย่างโอมองอ้อยมาเล่นกันสองคนได้ที่ไหนเล่า
แล้ว Among Us เธอมีไหมอ่ะโหลดไหมอ่ะ
มันโหลดแล้วมันก็ต้องเล่นกับคน คอมพิวเตอร์อะเราก็เล่นไม่ได้เพื่อนไม่ได้อะไรเลยเนาะเนาะทุกคนเนาะเนาะใช่ไหมใช่ไหมทุกคน ใช่เนาะ โอ้ยอย่างน้อยก็ไม่มีอะไรทำก็ถ่ายคลิปแบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกันเฮ้ยเด็กซิ่งเด็กซิ่งทุกคนมันเก๋ามันเก๋า มันเก๋าแล้วมันเก๋ามันเก๋ามันเก๋าแล้วจักรยานคู่ใจคู่นี้จะมีแต่ความตั้งความเพียรเพราะเรา อะไรนะเพียรพยายามเรียนจนกว่าจะได้จักรยานอันนี้มา คันนี้มาติดลิขสิทธิ์ด้วย โอ้ยกลิ่นบุหรี่ การหายใจ หายกลิ่นบุหรี่และกลิ่นบุหรี่หาย คุณแม่คะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ งั้นวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอ สัมภาษณ์ก่อนค่ะ อากาศเป็นไงบ้างคะ อากาศเป็นไงบ้างคะ อากาศเป็นไงบ้างคะ
อากาศดีมากเลย
โอเคค่ะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย